สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะครับที่ ครอบครัวของเราออกมาจากคริสตจักรนะครับ ก็ทำให้ได้เห็นว่าการเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมันก็ง่ายไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าเราเชื่อพระเจ้าแบบ มีความสัมพันธ์แบบเป็นพ่อเป็นลูกอะไรกันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เห็นว่าคนรับความรอดอะมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันในภารกิจของพวกเราที่เราทำอยู่ในแบบออนไลน์นะครับ
ค่ะแต่ก่อนเราจะเห็นแบบการนำคนรับความรอดต้องผ่านคริสตจักรเนาะเพราะเราอยู่ในคริสตจักร
ต้องรอวันอาทิตย์ <laughs> วันคริสต์มาส
ต้องรอวันอาทิตย์ต้องรอ
งานพิเศษ
ต้องอีเวนต์ต้องมีคนพาเข้ามาต้องมีขั้นตอนต้องมีระบบแต่ว่าพอเรามาทำออนไลน์ตอนนี้เป็นยังไงคะ
อืม
ก็ตอนออนไลน์ตอนนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ รู้สึกว่าคนก็รับความรอดทุกวันเลยนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งนะบางทีเดือนหนึ่งเป็นร้อยนะครับ ที่คนรับความรอดนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้รับความรอดแค่ออนไลน์อย่างเดียวนะฮะเขาก็จะเป็นคนที่แบบถ้าเราเป็นเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าเขาก็จะเป็นสาวกใช่ไหมนี่หมายว่าชีวิตของเขาก็เปลี่ยนเขาก็สามารถนำครอบครัวเขารับความรอดอีกต่อไปได้ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
ค่ะก็คือว่าไม่ใช่แค่คนเดียวพอรับก็คือว่าทั้งครอบครัว
ใช่
ก็คือรับด้วยเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่ทำงานคือมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
ค่ะ
เป็นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าการที่คนคนหนึ่งรับความเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยคือเขาต้องเติบโตโดยการมาคริสตจักรหรือว่ามาร่วมกิจกรรมใดๆแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าการเติบโตหมายความว่าพวกเขาสามารถนำครอบครัวของเขาซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะมีศาสนาที่แตกต่างกันไปบางคนเป็นอิสลามบางคนเป็นพุทธเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็สามารถนำครอบครัวของเขามาถึงพระเยซูคริสต์ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนานะคะอันนี้เป็นการเจริญเติบโตที่เรามองเห็นตลอด1ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ ครับ เหมือนกับในพระเยซูบอกว่าถ้ารอดก็ต้องรอดทั้งครอบครัวใช่ไหมจริงๆนะครับออนไลน์ของ
ค่ะ
อืม
เราก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะพอเราออกมาเราเห็นอะไรที่มันแบบดูเป็นธรรมชาติเหมือนในพระคัมภีร์
มากขึ้น <laughs>
มากขึ้นแต่ก่อนเราไม่ค่อยเห็นภาพที่ชัดขนาดนี้แต่ตอนนี้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นถึงได้อย่างชัดเจนเลยตั้งแต่เราออกมาจากคริสตจักรนะคะก็คือการจัดเตรียมของพระเจ้า
อืม
ว่า
อืม
เราไม่ได้ ขาดสักอย่างสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเลยค่ะ แต่ก่อนเราก็จะมีทีมงานของคริสตจักรบ้างที่คอยช่วยเหลือแต่ตอนนี้ก็เหมือนกลับมาตั้งต้นใหม่3คนหลักๆแล้วก็มีทีมงานออนไลน์ที่ช่วยอยู่หลังบ้านด้วยค่ะแต่เราก็รู้สึกว่าคือว่าทุกอย่างก็คือ
ลงตัว
ลงตัวแล้วก็ สบายในการทำงานเนาะแล้วทุกอย่างก็ยังโฟลว์เหมือนเดิมเป็นไปได้ทุกอย่างเลยแล้วก็
ค่ะ
ที่อยากจะพูดถึงการจัดเตรียมมากขึ้นคือภาพที่เราเห็นชัดเจนคือเราทำแบบนี้ค่ะเกี่ยวกับว่าเราพูดว่าเชื่อพระเจ้าโดยไม่เปลี่ยนศาสนาเนี่ย มาค่อนข้างเป็นเวลานานเนาะ
เป็น10ปี
เป็น10ปีค่ะแต่ว่าพอเราออกมาจากคริสตจักรปั๊บเราได้พบกับหลักสูตรที่เหมือน
<laughs> มี
รวบรวมสิ่งที่เรา
หลักสูตร
เข้าใจเนี่ยมาเป็น chapter chapter เป็นกุญแจสำคัญในนี้จะมี7กุญแจสำคัญที่พูดเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านะคะ
ใช่ ใช่
Your Kingdom Come นะคะ อันนี้คือมันทำให้เราเห็นถึงภาพว่าเมื่อเราพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ใครๆเนี่ยก็รับได้ใครๆก็อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าได้ไม่ใช่แค่คริสเตียนเท่านั้น ไม่ใช่แค่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าทุกคนซึ่งมันตอบโจทย์มากเพราะว่าพระเจ้าเราสร้างโลกเนาะไม่ใช่สร้างโลก
ศาสนา
ไม่ใช่สร้างศาสนาไม่ใช่เป็นแค่ของคริสเตียนเท่านั้น
แต่ตอนนี้คนก็ไม่มีศาสนาเยอะขึ้นเยอะจำนวนมากนะ 60%นะฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีศาสนาด้วยเช่นกันคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า พอมันอยู่ในศาสนามันมีกรอบหลายอย่างที่ทำให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าอ่ะมันไม่ขยายออกไปแต่ว่าด้วยหนังสือเล่มนี้เรากำลังจะแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
กำลังแปลจะเสร็จเดือนหน้า
ค่ะแล้วเราก็มีการอบรมด้วยอยากให้ขอให้ทุกคนติดตามว่าถ้าสมมติทุกคนอยากรู้เรื่องนี้ที่จะแบบทำยังไงถ้ากำลังเครียดอยู่ว่าครอบครัวยังไม่รับความรอดเพื่อนยังไม่
ค่ะ
คุณ
รับความรอดจะพูดยังไง
พ่อคุณแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาเราตายไปแล้วใช่ไหมไปอยู่สวรรค์อยู่คนเดียวมันจริงไหมมันใช่หรือเปล่าถ้าเรารู้ว่าเรื่องนี้เรื่องจริงเราน่าจะอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เราไปด้วยอย่างเงี้ยนะ
อืม อ่า อ่า ค่ะ
แล้วเราก็มีวิธีแล้วมี
ใช
คือ
กลยุทธ์ที่
่
ใช่
ทุกคนทำได้
ง่ายใช่
ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่คือมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายอยากให้ทุกคน
อือฮึ
มาฟังมันดีมากๆจริงๆค่ะ
ได้เห็นนะครับในการที่ทำออนไลน์นะครับอย่างเช่นว่าคนที่มาปรึกษาของเราเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ละวันละวันบางทีไม่ได้หลับได้นอนนะครับเพราะว่าออนไลน์พี่น้องก็รู้อยู่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเทศนาในโบสถ์เนี่ยก็คน101อ่ะ150คนได้ยินเราใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่ใช่150แล้วครับมันทั่วโลกนะฮะคนที่อยู่มุมไหนที่ฟังภาษาไทยได้เขาก็จะได้ยินของเราหมดนะครับเมื่อเขาไปปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาได้รับประโยชน์จริงๆเนี่ยจากพระเยซูคริสต์นะครับคือยังไงคือว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนคนที่ไม่แบบลำบากมากไม่เคยมีเงินเลยแบบโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับสามีที่ไปเข้าใจกันที่เป็นฝรั่งอะไรอย่างนั้นน่ะปรึกษาเราเยอะมากตอนที่สุดเขาก็มาพึ่งพระเจ้าดูมาลองดูนะครอบครัวคืนดีการเงินอะไรดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อแม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับชีวิตของเขาดีขึ้นอะไรงั้นก็สุดยอดนะครับ
คือรู้สึ กว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้เหมือนวันอาทิตย์ดีนะคะในการเทศนาแต่ว่าเราก็พูดได้ตรงๆเลยบางทีเราก็ประสบกับตัวเองด้วยว่ามันคือความรู้เท่านั้นแต่พอมาการทำออนไลน์รู้สึกว่ามันคือความเข้าใจที่มันเข้าไปถึงลึกๆข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ซึ่งบางทีมันจะเอาความรู้มาสอนไม่ได้
อืม
อือฮึ
ซึ่งยังความรู้ในพระคัมภีร์เนี่ยใครก็รู้ใครมาจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาชีวิตมาสอนเนี่ยมันจะยากกว่าความรู้
อืม ใช่คือเราจะเอามาใช้ยังไงในชีวิตของเรา
อ่า ใช่ใช่
แล้วคนกลุ่มที่เราทำอยู่เนี่ย คือ มัน มันคือประโยชน์ของเขาที่ได้รับมันคือคุณภาพชีวิต
ใช่
ที่ดีขึ้นในทุกด้านประมาณนี้เลย
ค่ะ ถ้าจะพูดให้เข้าใจเห็นภาพชัดเจนขึ้นก็คือว่าพอเราทำออนไลน์ปุ๊บเนี่ยความจำกัดเรามีเยอะเราก็เลยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เยอะกว่าปกติเราก็เลยเห็น
ใช่ ใช่ มากเลยใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์เตะไม่ขีดแดงทุกครั้งอ่ะ
ค่ะ เราก็เลยเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงชีวิตคนมากกว่าที่เราเคยเห็นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากการที่เราทำคลิปเพื่อจะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแล้วนะคะเรายังมีการอบรมนะคะเพื่อเป็นการอบรมออนไลน์นะคะแล้วก็ให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพในการนำครอบครัวของเขามารู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วก็เรายังมีวิดีโอคอลเพื่อปรึกษาปัญหาแล้วก็เพื่อจะอัปเดตชีวิตกันแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีการให้พระคัมภีร์นะคะแจกพระคัมภีร์ให้กับทุกคนซึ่งอันนี้แจกทุกวันเลยนะคะซึ่งใครสามารถที่จะมีภาระใจก็สามารถที่จะถวายสนับสนุนพันธกิจของเราแล้วก็เราใช้พระคัมภีร์เหล่านี้แจกผู้เชื่อใหม่ทุกวันแล้วเราก็มีการทำแผ่นพับนี้มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวเพื่อนบ้านของเรานะคะเพื่อที่จะอธิษฐานเพื่อที่จะนำทุกคนได้มาถึงพระเยซูคริสต์แบบง่ายแล้วก็สามารถมีเรื่องของการเงินเรื่องของความสัมพันธ์สุขภาพนะคะซึ่งทุกคนมีแผ่นพับใบเดียวเนี่ยรู้รบครบจบในที่เดียวเลยอันนี้คือสิ่งที่พวกเรา ทำใน process ในการสร้างสาวกนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมีส่วนในการถวายร่วมสนับสนุนพันธกิจของพวกเราตามกำลังแล้วก็ตามศรัทธาเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่มากกว่านะคะประโยชน์ที่ได้มันมากกว่าที่เราคิดได้เลยสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินราคาได้มันเป็นเปลี่ยนชีวิตเป็นการพลิกโชคชะตาของผู้คนเลยนะคะ
ค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกคนมีเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะเพราะว่างานนี้ก็จะไม่มีเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีตอนนี้ก็มีพี่น้องที่ support เราเป็นประจำอยู่แล้วประมาณ 1-2 คนนะคะแล้วก็คริสตจักรอีก2แห่งค่ะแล้วก็มีพี่น้องที่ออนไลน์ที่ถวายมาเรื่อยๆแต่อาจจะไม่ใช่เป็นประจำไม่ใช่เป็นการสัญญาถวายแต่ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกคนที่ อยากร่วมและอยากมีส่วนร่วมกับพันธกิจครั้งนี้นะคะอยากเชิญชวนที่พี่น้องจะมีส่วนร่วมกับเราด้วยกันในพันธกิจครั้งนี้
จริงๆสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นเรื่องใหม่
ค่ะ
ณตอนนี้
ณตอนนี้ใช่
ค่ะ
นะคะแต่จริงๆในช่วง300ปีที่ผ่านมา300ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่มาจากศาสนาหลักนะคะหมายถึงศาสนาหลักทั่วโลกก็เป็นพุทธแล้วก็มุสลิม
ใช่
อืม
แล้วก็คริสต์นะคะอันนี้คือศาสนาหลักมีคนจากศาสนาหลักเนี่ยมาติดตามพระเยซูคริสต์แบบไม่เปลี่ยนศาสนา
อืม
นะคะ เป็นล้านล้านคนในช่วง300ปีนี้แต่ยังไม่ค่อยมีใครได้คือเรื่องของแผ่นดินพระเจ้าพระเยซูพูดบ่อยก็จริงแต่ไม่ค่อยมีใครพูดละเอียดหรือไม่ค่อยมีคนพูดเรื่องนี้แบบจริงจังออนไลน์คราวนี้พออันนี้มาอยู่ในมือเราปุ๊บเราก็เลยอยากจะทำออนไลน์แล้วแบบตอนนี้เพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยมาฟังเราพูดเขาก็บอกเฮ้ย
อืม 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 ค่ะ
เขาไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเขาอยากจะรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำภาษาอังกฤษแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
นะคะดังนั้นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยกำลังจะออกไปทั่วโลกด้วยนะคะมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่ทุกคนสามารถรับความรอดได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดผลอย่างรวดเร็วเป็นคำตอบที่เราจะเห็นพระเยซูเสด็จกลับมาในเร็ววันนี้แน่นอนเราจะเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะคะที่พระเจ้าใช้ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำคือไม่ใช่สิ่งใหม่
ซะทีเดียว
เป็น ไม่ใช่สิ่งใหม่ซะทีเดียวเพราะว่ามันเกิดขึ้นนานแล้วแต่อาจจะเป็นสิ่งใหม่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ที่เรากำลังรื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งให้ กลับไป ถึงพื้นฐานที่ใครๆก็มีพระเจ้าได้เราจะเอากำแพงของศาสนาออกไปกำแพงของ ไม่ว่าอะไรก็ตามเชื้อชาติหรือว่า
ความเชื่อต่างๆนะคะ
ความเชื่อต่างๆคือมันไม่สามารถมาอยู่ในกรอบของพระเจ้าได้เลยสิ่งนี้ที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ
ก็อยากให้เราทุกคนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันนะครับแผ่นดินของพระเจ้านะครับมันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์เราระหว่างพระเจ้าพ่อลูกนะฮะอย่าเรามองพระเจ้าเราอย่ามองแบบพระเจ้าเป็นศาสนาอย่างเงี้ยฮะถ้าศาสนานี้เราจะไม่พบพระเจ้านะครับพบพระเจ้าอาจจะ ถ้าอายุ60แล้วมันจะไม่พบแล้วอะไรอย่างนั้นนะฮะถ้ามีความสัมพันธ์นี่มันจะสัมพันธ์ตลอด
เราจะพบคนเดียวเพื่อนเราจะไม่ได้พบด้วยถ้าเกิดเรามองแบบนั้นนะคะ
ใช่ ครับ ครับให้เรามาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ค่ะแล้วเราจะเห็นคนไทยเป็นของพระเจ้าแค่เพียง
วันเดียวนะ
วันเดียวเท่านั้น
วัน
คะ
เอง
เดียวค่ะ
ตั้งแต่ปี 2019 เราได้ทำคลิปมากกว่า 800 คลิปและในทุกคลิปเราพูดเรื่องเดียวกันนะคะว่าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ศาสนาแต่พระเยซูคริสต์คือความสัมพันธ์ที่ทุกคนสามารถมีความสัมพันธ์ส่วนตัวได้โดยที่ไม่ต้องมีคนกลางเราได้เห็นคนไทยจำนวนมากที่มาถึงพระเยซูคริสต์โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาและเราหวังว่าจะเห็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนในพระธรรมกิจการและเหมือนในช่วงการประกาศในยุคแรกของกลุ่มสาวก เรามีการอบรมออนไลน์เรื่องแผ่นดินของพระเจ้าที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และยังมีการเลี้ยงดูในกลุ่มไลน์และมีการวิดีโอคอลทุกๆสัปดาห์ครั้งละ 4 ชั่วโมงและในอีกด้านหนึ่งเรามีการออกเยี่ยมเยียนในพื้นที่ต่างๆและมีพันธกิจช่วยเหลือผู้ยากไร้รวมถึงผู้ประสบภัยเราให้ทุนการศึกษาเด็กและร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เรามีทีมหลังบ้านที่จะดูแลผู้เชื่อกว่า 1,000 คนคอยจัดส่งพระคัมภีร์พร้อมใบอธิษฐานต่างๆให้กับคนเหล่านี้ประจำทุกๆวัน
อำเภออะไรหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรเราจะส่งเอกสารให้ทุกท่านได้หมดนะครับ
และเราจะไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกคุณนะคะและตอนนี้เราอยากจะขยายพันธกิจของเราเราอยากจะมีคนงานเต็มเวลามากขึ้นเราอยากจะออกไปนัดพบกลุ่มผู้เชื่อในจังหวัดต่างๆมากขึ้นเราอยากจะมีรายการเพิ่มขึ้นดังนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันสนับสนุนพันธกิจของเรา ช่วยกันปลดล็อกประเทศไทยที่เราจะเห็นคนทุกกลุ่มทุกวัยทุกเพศเข้าถึงพระเยซูคริสต์โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาและมีชีวิตที่หายเหนื่อยและมีความสุขเหมือนอย่างพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าศาสนาคริสต์ เป็นกำแพงที่ทำให้คนเข้าถึงพระเยซูคริสต์ยากทำไมเราถึงไม่เอาพระเยซูออกมาจากศาสนาคริสต์ เพื่อให้คนเข้าถึงพระเยซูได้ง่ายกว่านี้ และแน่นอนว่าพระเยซูไม่ได้มาเพื่อที่จะเปลี่ยนศาสนาแต่พระเยซูมาให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มาร่วมยืนยันความจริงนี้ด้วยการสนับสนุนพันธกิจของเราและสร้างความแตกต่างให้โลกใบนี้ด้วยกันค่ะประเทศไทยจะเป็นของพระเยซูคริสต์ภายในวันเดียวถ้าคุณเชื่อพระเจ้าจะทำอย่างแน่นอนค่ะ